โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ผมวุฒิอีกเช่นเคยครับผมนะในวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy's Security Breach DLC Ruin ครับผมนะก็มาต่อกันที่ตรงนี้ครับผมนะตอนนี้เราอยู่ใน Daycare ครับผมนะซึ่งผุพังเป็นอย่างมากครับผมนะโอ้โหจีซัดไป เราจะเดินหน้าต่อเลยอะเอ้ยกระตุกอะไรวะ ให้เราใส่หน้ากากอะ อ่าโอ้ย what the fuck อ้าว เออ
You want me to reboot you?
อ่า
With this?
อะไรวะน่ะ เหมือนไอซันกับมูนมันกำลังไอ้นี่สู้กันอยู่อะภายในร่างร่างเดียวอะเออที่มันทะเลาะกันเองอะเออมีตัวนึงบอกว่าเรามัน อุ้ย what the fuck ฟังไอเกเกอรี่อยู่เลยเกเกอรี่บอกว่าให้เราหา generator อะ
Hey,
ถอดหน้ากากแป๊บ
daycare attendant hates the light.
โอเคอะมันบอกว่า daycare ต้องการไฟอะโอเคเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนวะเออมันบอกว่าเราเป็นเด็กซนนะเออต้องนอนแล้วทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นวะนะมันสู้กันอยู่เหรอโอ้เป็นการสู้ที่เดือดที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยแหละดูดิ โอเคโอเคเราควรทำไงต่อ อันนี้ไหม อ่ะ อันนี้ยังไงเนี่ย อ๋อหาดวงจันทร์ก่อน ดวงจันทร์ ตรงพระอาทิตย์ อ่ะ ร้อยเสร็จไป อันนี้เปิดใช่ไหมแล้วก็น่าจะหา generator แถวนี้ ปั๊บปั๊บ โอ้อุ้ยอะไรวะนะว้าว Exclusive jump scare นะ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวไปขึ้นดูบนแป๊บ เอาไปไม่ได้ทางตันอีก เอาไปข้างล่างเหรอ โอ้ไม่ชอบเลยว่ะ คือแบบผมหัวร้อนเนี่ยแต่พอถ้าเกิดเล่นได้คือเราก็น่าจะสนุกแหละแต่นี่คือแบบ เราเล่นไม่ได้ไง เออมันก็น่าจะยังไม่สนุกแหละฮะเออแต่อันเนี้ยผมบอกเลยสนุกถ้าเกิดเล่นได้มันจะไม่สนุกเพราะว่าเราเล่นไม่ได้อะเอออันนี้อะไรถอดหน้ากาก โอเค อ่า generator เปิด อ้าวเรียบร้อยโดน โอ้ยยังขำได้อีกเหรอวะได้เลยได้เลย อะไรวะเนี่ย อุ้ย
Good. Now find the other generator.
Find the generator เฮ้ยมีเสียงใครก็ไม่รู้เสียงผู้ชายอะ What the heck เดี๋ยวเดี๋ยวเราควรไปทางไหนต่อ ตรงนี้เหรอ มันบอกให้เราไฟล์ another generator อะหรือหา generator อันถัดไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาอ่าเนี่ยเจอแล้ว แก้ไข puzzle อ๋อตรงนี้ เอายังรู้ไม่ได้เหรอ โอเคต่อไปหาป้ายระวังลื่นอะไหนวะอ๋อนี่เจอละ ปั๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ มันเกิดข้างหลังผมมันเกิดข้างหลังผมทุกคน อะไรมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วครับมุดแล้วครับโทษทีอ๋อทุกคนผมรู้แล้วเราสังเกตตรงนี้เห็นไหม ลูกศรอะ เออเกมนี้ลูกศรสำคัญมากเลยนะทางไหนต่อทางนี้ปะ ปั๊บปั๊บปั๊บเอาไม่ใช่ โอ้แต่ลูกศรมันก็ไม่ได้อยู่ทุกที่แล้วอุ้ย เลิกเล่นมุกจับสแกนแบบนี้สักทีพี่ขอร้องเสียงเด็กร้องอะโอ้โห อ้าวข้างบนเป็นของด้วย น่าจะไปทางนี้อะนี่ไงโอ้โหมันมีลูกศรชี้ทางอยู่ฮะ เอ้ยมันมีเสียงเด็กฮะแล้วมันก็มีเสียงรถตำรวจเดี๋ยวมันจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่าอะไอ้นี่เปล่าคดีไอ้นี่เปล่าฮะการขยับปีแปดเจ็ดอะ
Was that the bite of eighty-seven?
เออเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหวอตำรวจเว้ยเออเปิดเสียงเกมนี้ดังยิ่งรู้สึกแบบได้ยินอะไรเยอะขึ้นฮะปกติผมเปิดไว้สามสิบสี่สิบไงอันนี้เปิดห้าสิบเลย อ้าว เรียบร้อยตายฮะ ร้อย เป็นไรวะนะ
There, you did it! Look, he's stuck! He's stuck! Go, go, go! Hurry, go fix Repair him! Use your fast wrench, go!
อ๋อมันบอกให้เราเอาแฟสเลนไปจี้มันนะ เออที่ผมฟังเมื่อกี้ เออเออโอเคไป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 ช่วยซันใช่ไหมอันนี้คือช่วยซันใช่ไหมบอกว่าซันจะเป็นคนดีมันคงจะไม่แบบหักเหลี่ยมโหดเรานะอันนี้ปะ ทางโคตรงงอะบอกเลย โอ้โห เออลืมใส่หน้ากากแล้วเนี่ย โนไลท์อ่านี่ไง
Under the raceway. I'm scared.
อ้าวเจอแล้วมา มาซันได้เวลาช่วยเองแล้วโอ้โห ดูโมเดลมาก่อนฮะอันดับแรก ขามันฮะ พังขนาดไหนวะน่ะ โอ้โห โอเคมามาช่วยแล้วเพื่อน ว่ามันน่าจะเป็นตัวดีนะซันอ่ะ เออ อ้าว เรียบร้อย อุ้ย ฮะทำไมเสียไปงั้นอ่ะ
In danger. Safety mode active. Little girl, you can't be in here.
เออ
It's dangerous.
อ้าวคนดีจริงด้วย
I need to clean up before we can open in the morning.
ฮะ
Oh, this place will be flooded with kids.
โอ้โหพอเป็นตัวดีนี่กลายเป็นคนน่ารักไป
Back soon and have a Fazerific day.
เลยฮะ แต่นี่มันเสียงใครวะ
Thank you.
ฮะนี่เป็นเสียงซันเนี่ยแต่เมื่อกี้เสียงใครอ๋อเป็นเสียงอันนี้ป่ะฮะเสียงของมูนกับซันรวมกันป่ะแต่พอตรงนี้มันไม่ได้ไล่เราออกมารู้สึกแบบมันกลายเป็นตัวที่แบบดีมากเลยฮะโอ้โหคือผมเล่นเองนะไอตอนเกม Security Breach นะฮะเออผมเล่นเองผมรู้สึกแบบหมั่นไส้ตัวนั้นมากเลยไอซันอะแต่นี่คือแบบไม่ละโอเคละตอนนี้อุ้ยอะไรโดนไปอะไรไหมเนี่ยมันจะไม่ activate นี่ใช่ไหมโอเคไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยประตูปิดอันนี้ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรได้อ๋อลงมาทำไมอ๋อแล้วก็มีไอ้นี่อ่ะเออหมายความว่าไงวะใส่หน้ากากแป๊บปั๊บปึ๊บแปะอ่าฮะโอเคอะแล้วไงต่อเอ๊ะไอ้เส้นอะไรโว้ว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 โว้เมื่อกี้เห็นเส้นอะไรไหมทุกคนเมื่อกี้มันโยงมาตรงเนี้ยหมายความว่าไงว่าโยงมาตรงไหนตรงนี้อะหุ่นเหรอใช่ปะอ๋อมันคือไอ้นี่ปะไอ้ตัวลูกปะใช่ปะเดี๋ยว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 อ่าใช่ด้วยอ๋อไม่ใช่หุ่นเหรอตุ๊กตาเหรอโอเคไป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 โอ้ยโอ้ย activate หนึ่งวับจังหวะนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมเห็นเส้นอะไรไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนโอลิคราวโอ้เส้นเส้นเส้นแล้วตรงนี้เส้นเส้นอยู่ไหนวะเนี่ยทางไงนะเจอแล้วเส้นโว้ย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 เจนออกจากหน้ากากหรือจะตายโอ้โหออกแล้วเดินหนึ่งโอ้ยเสียง
Hey, there's another one of those signals. If it's anything like Monty Golf, it must lead to whatever's locking the theater.
ไม่รู้แหละอะไรวะแล้วหาทางทางไหนต่อนี่ไงเส้นนี่ไงตามเส้นไปดิถ้ามาไม่รู้จะโดนอะไรอ่ะที่รู้ไม่อยากโดนโอ้ยอ้าวผมเดินชนมันตายเหรอเอ้าคือเราอยู่ในโหมดนี่คือเราเดินชนมันเราก็ตายเหรอเอาสรุปเราแค่ล่องหนใช่ไหมเราไม่ได้เอ่อหายตัวไปจากโลกใบนี้เลยใช่ไหมมันมุดตรงนี้ไปอ่านี่ไงเจออ่าเจอละมาโอ้เสียงโคตรดังเลยจุกได้จุกได้แต่อย่าชน ขอร้องอย่าเดินขอร้องขอร้องอย่าเดินขอร้องพวกเนี้ยอย่าเดิน เอาได้แล้วเนี่ย เรียบร้อยเหลือนู้นสุดท้าย แต่ผมต้องออกไปเนี่ยต้องออกจากโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hey,
โอ้มันเดินมันเดิน
there's another one of those signals. If it's anything like Monty Golf, it must lead to whatever's locking the theater.
เดี๋ยวปุ๊บตรงนี้มีตัวเดินตัวเดียวเหรอเออตัวเดียวตัวเดียว จ้องนี่ไว้ แล้วก็ใส่หน้ากากปุ๊บโอเค โอเคมันเดินในพื้นที่ของมันอย่างเดียวโอเคก็ ไปเรียบร้อยชิล
I bet the doors are open now.
โอ้ มา วิ่งเข้าไปปุ๊บเรียบร้อย save เกมครับ โอ้ขอบคุณ
It's a camera, Steve. Yes, it is.
เรียบร้อย
It's Gregory!
เฮ้ยเฮ้ย กิเกอรี่เหรอ
Hey! She's wearing my mask.
เอานี่เกอรี่ของจริงเหรอใช่ไหมเอาเราไม่ช่วยเกอรี่ปลอมเหรอเนี่ยของจริงนั่นน่ะวิ่งอยู่น่ะโอ้โหก็เข้าใจเป็นของปลอมมาตั้งนานแล้วเนี่ย เออเอาไปไป เอานี่ก่อนปึ๊บ โอ้โหมาอีกแล้ว อ่าออกละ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 โอ้โห เดี๋ยวโดน อ้าวเปลี่ยนเรื่องเฉย อ๋อเปลี่ยนเลยผมใส่หน้ากากว่ะอ๋อผมใส่หน้ากากแน่เลยไหมไปหาพระอาทิตย์พระจันทร์เจอละพระอาทิตย์ พระจันทร์ แล้วก็ป้ายกันลื่นอยู่ไหนวะมาผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่เจอละ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย จะอึ้งเลยก่อนดีไอ้นี่มายืนตรงนี้หรืออะไรเมื่อกี้วะ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรโคตรอลังการเลยวะเนี่ยเดี๋ยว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  ผมเห็นอะไรบางอย่างอลังการมากโอ้ย โอ้โหสวยจัด ปกคลิปได้ไหมเนี่ยโอ้โหชนเราจะโดนอะไรไม่ได้โอ้โหกระตุกชิบเป่ง ไม่โดนโอเคอุ้ย ปกคลิป เรื่องจริง โอ้โห แต่ถอดหน้ากากไม่ได้ต้องใส่หน้ากากอะ โอ้โห สวยมากแล้วไงต่อไปทางไหนวะเนี่ยประตูนู้นก็ไม่ได้เปิดแล้ววันนี้อ่ะนี่ทางตันแน่เลยใช่ไหม นี่ไงใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะน่ะ อ้าวเข้ามาทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ถอดหน้ากากถอดหน้ากากถอดหน้ากากโอ้โหโอเคนู้นไอ้นั่นเดิน เข้าไปในปากมันเหรอใช่ไหมเออเนี่ยทางขึ้นเนี่ย ถามจริงก็ไม่ได้ปากจริงอ่ะ ว้าว
I'm stuck!
อ้าว
Help!
โอ้ติดในปากเอนโดอะ โอ้เสียงอะไรวะเนี่ยอะไรวะถอดหน้ากากได้ อ้าว คนละโลกกัน แล้วตกมายังไงเนี่ยอ๋ออะไรไม่ได้เราตกมาท่อระบายอากาศเหรอ What the fuck โอ้แล้วเพลงโคตรชอบเลยเพลงเนี้ย มันคือเพลงอะไรวะ เนี่ยผมฟังทั้งวันยังได้อะบอกเลยโอ้โหเอ้ยแต่ผมว่า DLC Ruin น่าจะมีเพลงของมันนะคือทุกคนรู้ไหมว่าเกม Security Breach เนี่ยมันมีเพลงของมันอยู่อะเพลงโคตรเพราะลองฟังดูอะเนี่ยเดี๋ยวผมตีตัว ไอ ข้างบนให้อะนี่เห็นไหมเพลงเพราะมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาน่าจะแต่งเพลงให้กับเกมนี้ฮะเออเพราะว่ามันอีกเกมนึงที่ดีแบบดีโคตรๆเลยฮะเออ เออดีคือแบบ ผมชอบมากเลยเกมเนี้ยเออก็โอ เคไปต่อเอาเว้ย
This vent is creaky. I really hope it's...
โอ้ตกอีกแล้ว โอ้ยโคตรลึกเลยโอ้โห ตาย อ้าว ไอเพลงมอนตี้เหรอ มอนตี้เกเตอร์ก๊อป โบ โอ้โหเพลงเพลงอ๋อเพลงจริง เพลงของมันจริงว่ะ เพราะจริงเพราะจริงเพราะจริงเพลงนี้ โอ้ มอนตี้อะไรวะน่ะ โอ้เพลง โอ้โหชอบเพลงนี้ว่ะ ว้าวมอนตี้ฮะ ไอ้บอนนี่เฮ้ย ไอ้บอนนี่ อ๋อนี่ไงทฤษฎีเป็นจริงฮะโอ้โหบอนนี่ โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีเปล่าฮะหรือมันอาจจะเป็นโมเดลที่มันไม่ได้ใช้อ่ะ เออในเกมภาคแรก แต่ภาคนี้อาจจะได้เจอมันก็ได้ฮะเออในรูปแบบที่พังแล้วอ่ะ โอ้เสียงดังมาก ว้าวโอ้มอนตี้ฮะ อะไรวะน่ะเล็กๆอ่ะเห็นปะ โอ้ มอนตี้นี่อะไรเนี่ย พายุเหรอ โอ้ดูไม่รู้เรื่องโอ้โหหัวเฟรดดี้ขาด โอ้โหดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรพายุแน่ๆเลยว่ะ โอ้
There's no more track! I gotta get off this thing.
โว้โว้โว้
It's not stopping!
โอ้ยโอ้โห โอ้ยชนเต็มเต็มเสียงโคตรดัง โอเคมา
Cassie,
ที่ไหน
where are you?
Gregory, I made it to Catwalks. You said I could get to the raceway from here?
Hold on. The schematics say there's a way to redirect the gondolas to the maintenance room. Deactivate the security node, then use the track controller.
Gregory, you there? Of course not. So, security node and tracking controller. Whatever that is.
เมื่อกี้มันไอ้นี่อยู่อะมันพยายาม บอกว่าให้เราทำไอ้ security note ให้เสร็จเหมือนเดิมโอเค
I wish this thing worked.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมลื่นอ่ะ เฮ้ยทำไมมันลื่นอ่ะ
The floor is all slippery.
เฮ้ยพื้นนี่มันลื่นจังเลยเออลื่นจริงดูดิอุ้ยอุ้ยสไลด์สไลด์อุ้ยอุ้ย โอ้ย จีซ่าที่เขาทำอะไรเนี่ยเอานี่อะไรใน ซี ซี ที วี เหรอ ให้ดูทำไมโอ้โหเอ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกต ซี ซี ที วี มันสวยขึ้นหรือเปล่าทุกคนมันดูแบบมีมิติขึ้นอ่ะเป็นแบบกล้องจริงๆอ่ะไม่เหมือนภาคที่แล้วภาคที่แล้วคือแบบอะไรก็ไม่รู้ดินน้ำมันนะเออเป็นภาพขาวดำแบบดินน้ำมันอ่ะมีมิติกว่าเดิมก็โอเคดีมากฮะ โอ้ภาคนี้ ไม่มีอะไรให้ติเลยอะยกเว้นเกมกระตุกฮะแต่ก็ไม่อะไรหรอกเกมมันกระตุกมันก็งั้นแหละฮะเออแล้วก็โหลดฉากอะไรของมันอ่ะประมาณนั้นปืนยังไม่ activate เอา activate ได้ว่ะ ใช้งานอ่า ร้อย เสร็จเอาติดอะไรวะน่ะมา ปั๊บปั๊บโอ้ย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  โอเคแล้วไงต่อ กล่อง กล่องนี่คืออะไรอ๋อของโอ้ยอุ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 ้ย โอ้สะดุ้งเลยโหจะไปเอาของ มันยังยืนอยู่เลย ทางอื่นก่อนแล้วกันวะ คงไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี้หรอกมั้งนะทุกคนอ๋อนี่มันทางเก่าแล้วเปล่าวะ นี่ไงอันนี้ก็จะทางใหม่ ว้าว ทางใหม่อะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย What the heck man เออเออ ตายเอ้ยเอ้ย ว้าวว้าวว้าวอุ้ยสียังสวย
What what happened to it?
เอาเกิดอะไรขึ้นกับมันฮะ
Yeah, with my help. I updated Helpy with a signal jammer. That rabbit thing won't bother you anymore.
อ๋อมัน jammer เหรออ๋อเมื่อกี้ไอ้เกเกอรี่มันช่วยเราเหรอมันทำอะไรวะน่าจะลองลองแปลดูฮะเพราะว่าบางคำก็แปลไม่ออกเลยโอ้โหแต่คือแบบ ไฟสวยจัดตรงเนี้ย โอ้โหดูดิจะกลางจอเราอะ ครับ โอ้โหกี่คืออะไรวะ อ้าว object ออกมานี่ ไก่ อ่านี่ไงใช่ด้วยอ้าวสุดท้าย เรียบร้อยฮะ ปิ้งเสร็จกลับที่เดิมอย่าตกนะ ว้าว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  โอเคนี่ไง ดีมัน save พวกนี้ให้ โอ้โหสามอัน ไม่ใช่ปัญหา ร้อย แล้วไง แล้วแล้วไง คือยังไงวะให้เราบินขึ้นไปเหรอเป็นเส้นอะเส้นบอกเราอยู่อะบินขึ้นไปเหรอมีบินด้วยเหรอวะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วกระเช้าเห็นไหมทุกคน อากาศแป๊บ นี่ไง ใช่ไหมเนี่ยกระเช้าเอ้า คิดมันลอยอยู่นี้ไม่ใช่เหรอวะเอ้าอ๋ออยู่ในกิจอยู่ขึ้นกระเช้าไม่ได้ โอ้โหใครจะไปรู้วะ โอเคมา โอ้โห นี่เราไปที่ไหนครับเนี่ยทุกคน ว้าว เข้าป่าเหรออ๋อไม่ใช่ What the fuck อ๋อที่ซ่อมปะ ลงซ่อมกระเช้าปะนี่ไงมาเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อย โอ้โหมาซ่อมเหรอ เพลงใหม่แล้ว โอ้โหได้ยินเบาๆผมก็ได้ยินอ่ะบอกเลยเพลงเพราะจัด
You did great. You're getting closer.
How do you know? How are you doing any of this?
I'll explain it all when you get here. That thing is here again. I gotta hide. Save me, Cassie, please.
อืม เหมือนแคสซี่เริ่มสงสัยแล้วเออคิดมันถามว่าเอ็งทำแบบนั้นไม่ได้ไงวะโอ้โหแย่แล้วทุกคนโอเคฮะ ก็ขอตัด part เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ผมด้วยครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
You really need to get back on the Gator Gondola and go to the maintenance room.
What the fuck ยังไม่จบ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ